คำเตือนรับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นเด็กต่ำกว่า 18 ปีควรมีผู้ใหญ่แนะนำ เด็กๆ ไม่ควรเล่นตามนะจ๊ะ
สวัสดีครับ วันนี้ก็ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Master Gaming V1 ผู้ชมนะวันนี้ผมก็มาอยู่ในเว็บของ lsm99 นะครับผมปันไอ ครั้งก่อนผมเจ็บใจไอ้วัวคุณผู้ชมมันไม่ยอมโดดให้ผมนะผมมาจัดไอ้หนูเลยคุณผู้ชมนะไอ้หนูผีนะคุณผู้ชมก็2เกมเนี่ยที่ผมเล่นบ่อยนะไอ้วัวไอ้หนูผีคุณผู้ชมนะก็ลองดูมา เท่าเดิมเลยอันนี้ 5,000 แต่อันนี้เบ็ด150นะไม่ใช่เบ็ด20คือเพิ่มจากไอ้วัวมา30 บาทลองดูอ่ะไอ้หนูมึงจะจ่ายไหมมึงจะเป็นเหมือนพี่มึงหรือเปล่า ไอ้หนูคือพี่นะคุณผู้ชมไอ้วัวเป็นน้องนะรู้สึกไอ้หนูมันจะมาก่อนไอ้วัวนะผมจำไม่ผิดนะคุณผู้ชมนะก็ไอ้หนูมาก่อนไอ้วัวคุณผู้ชมมันเป็นพี่ไอ้วัวนะน้องมันแบบ มันไม่ให้เราลองดูว่าพี่มันจะให้ไหมไอ้หนูว่าไง ไม่ลดด้วยเอาดิโยนไหมโยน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  ไอพี่มันหลอกคุณผู้ชมนะ ไอ้วัวเนี่ยมันขายนมคุณผู้ชมไอ้หนูมันขายส้มนะไม่รู้เป็นอะไรชอบเวลาเข้าฟรีเกมชอบได้ส้มตลอดเลยนะคุณผู้ชมนะมันเป็นเหมือนไอ้เสือก็ขายส้มคุณผู้ชมนะแต่ไอ้หนูเนี่ยมันจะบางทีมันจะหนักกว่าหน่อยมันจะขายถั่วคุณผู้ชมคิดว่ามันเป็นไอ้บังไงวะมาจัดหน่อยไอ้หนู เฮ้ย เอาหน่อยดิโอ้โหไอ้หนูผี ดูตัวแพงไม่จ่ายคุณผู้ชมนะจัดเบ็ด150นะโอ้โหตัวแพงเข้าช็อตนี้คุณผู้ชมบ้านแตกเลยอ่ะโอ้โหมาเฮ้ยไม่เอาดิเฮ้ย อะไรอ่ะคือแบบไม่ถึง2 นาที 5,000 จะหมดอีกแล้วเหรอ ฮะ ไม่เอาเฮ้ยเอาหน่อยบางทีก็ จัดให้หน่อยแตกหมื่นนะไอ้หนูโอ้โหดูคุณผู้ชมนะ โยนไหมล่ะว่าโอ้โหพี่แก มา เหลืออยู่ 1,500 แล้วคุณผู้ชมมาจาก 5,000 นะ เฮ้ยไอ้หนูมาหนูผีสักดอกถั่วคุณผู้ชมดูไหมผมบอกแล้วไอ้หนูมันเป็นลูกน้องไอ้บังคุณผู้ชมมันชอบขายถั่วนะ ไอ้เสือเนี่ยคือมันไอ้บ้านมันอยู่เชียงใหม่คุณผู้ชมมามันขายส้มนะไอ้ส้มสายน้ำผึ้งคุณผู้ชมมาจัดไปเหลือ500คุณผู้ชมมาไม่ไหวดิครับอย่างนี้นะจัดเบ็ดที่15แล้วคุณผู้ชมลองดูลองงัดดูโอ้โหเหลืออยู่500คุณผู้ชมคิดดูจาก 5,000 นะ มันไม่ยอมให้จริงๆคุณผู้ชมมา ว่าไงโอ้โหอ่างเปา ดูหนูดูหนูสู่ลูงูงูสู่สู้คุณผู้ชมโอ้โห ดูมันวายเมื่อกี้โอ้โหเสียดายวายไม่เข้าด้านหน้านะถ้าวายเข้าด้านโอ้ยช็อตนี้คุณผู้ชมจัดหนักจัดเต็มไปหนึ่งดอก มันต้องอย่างนี้ มันต้องอย่างนี้ใช่ไหมโอเคคุณผู้ชมมา เยอะนะเยอะนะช็อตเมื่อกี้จ่ายมา1,100คุณผู้ชมมาเยอะเยอะมันต้องอย่างนี้มันต้องอย่างนี้ใช่ไหม มา โอ้ยเสียดายว่ะมา จัดไปคุณผู้ชมมาช็อตต่อไปเอาอย่างนี้แหละเอาอย่างนี้แหละมาผมว่ามันต้องมีทีเด็ดให้ผมบ้างแหละคุณผู้ชมมาขอหน่อยทีเด็ดโอ้โหส้มคุณผู้ชมดู มาไอ้หนูนี่คือแบบ มึงอย่าเอาส้มมาเยอะส้มมันเป็นของไอ้อันนี้ส้มเป็นของไอ้เสือ มึงต้องเอาแบบพวกทองพวกอะไรอย่างนี้มา เฮ้ย ส้มเป็นของไอ้เสืออะไรไอ้วัวนะคุณผู้ชมส้มเสือไอ้เสือไอ้วัวมันชอบแจกส้มนะคุณผู้ชมไอ้หนูเนี่ยมันชอบใส่แจกถุงใส่ส้มเพราะว่าตัวมันไม่ได้คูณ10ไง มันก็เลยเวลาเข้าไปในฟรีเกมมันเลยจ่ายถุงใส่ส้ม ดูไว้คุณผู้ชมมาเอาลองดูหน่อย จัดหน่อยดิ เห็นไหม ขอหน่อย หนูจ๋าเอาหน่อยโอ้โหเฮ้ย ดอกนี้อีกดอกหนึ่งคุณผู้ชมมา ต้องอย่างนี้ 1,000 เนาะเนาะ โอเคโอเคคุณผู้ชมมา ยังพอคุยกันได้ยังพอไปวัดไปวาได้อยู่ถ้าอย่างนี้นะไอ้หนู มึงยังพอคุยกับข้าได้อยู่ถ้ามึงไม่ดูดจนน่าเกลียดเหมือนน้องมึงอ่ะไอ้วัวน้องมึงอ่ะดูดน่าเกลียดเกิน มาว่าไง เห็นไหม โอเค มาจัดให้ ไอ้หนูผี นี่ มึงไม่ต้องเลยจ่ายได้ไงวะ โอ้โหอยาก งัดหน้ามันสักทีดีไหมเนี่ย โอ้โหเฮ้ยเอาหน่อย นี่ ขอหน่อย ขอหน่อยดิ ขอหน่อยโอ้โหเฮ้ยมา เอาหน่อยโยนดิ โอ้ไม่ยอมโยนเลยผมชมมาดู โอเคผมชมมาทองจัดหนักจัดเต็มได้อยู่มะ เฮ้ย ไอ้หนูมึงต้องขายวายวะ มึงต้องขายวาย มึงต้องขายไวน์ขายแชมเปญอะไรอย่างเงี้ย มึง เนี่ย มึงอย่าขายถั่วนะถั่วโยนไหมโยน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 บ้านคุณสิครับโยนไหมโยนดิ โยนแล้วคุณผู้ชมมา จัดไปหน่อยดิไวน์เต็มจอจัดเต็มข้อล่อเต็มแข้งหน่อยมาโอ้โหประทัด ไม่เอาโอเคคุณผู้ชมมาโอ้โหประทัดอีกโอ้โห เฮ้ย มึงคิดว่าลอยกระทงหรือว่าตรุษจีนหรือไงวะมึงขายประทัดอยู่ได้ ไอ้หนูมึงนี่สุดจริงๆเลยว่ะมา ลองดูมา900เองคุณผู้ชมมาต้องมีทีเด็ดให้ผมสักดอกแหละ โอ้โหจะบ้ากระมังทีดงทีเด็ดไม่มีเลย มา ไงมา โอ้โหดู โอ้ยดูอยากได้หนูทองอะโยนอีกรอบนี้แก้ตัว ไม่ขอแก้ตัวคุณผู้ชมมารอบนี้ไม่มีรอบแก้ตัวครับผม จัดหนักจัดเต็มไปหนึ่งดอกคุณผู้ชมมา โอเคคุณผู้ชมมาอย่างน้อยตรงสื่อสีทองก็ยังมาให้นะ มันผมว่ามันคือสัญลักษณ์ปีหนูแหละแต่ผมไม่รู้ว่ามันอ่านว่าอะไรคุณผู้ชมอ่านว่าชวดนะ มันคือ <laughs> ไอ้ชวดแปลว่าปีไทยนะคุณผู้ชมมันไม่ใช่ปีหนูนะ ผมไม่รู้จะ ดูวาย ผมอยากให้มันจ่ายวายสักรอบนะวายเต็มจออ่ะ อยากได้อ่ะโอ้โหนี่คุณผู้ชมถุงใส่ส้มคุณผู้ชมมากับถั่วนะเอาถั่วมาให้ต้องเอาถุงมาด้วย โอเคคุณผู้ชม มา ดู บางที ดู จัดสักหน่อยดิจัดสักหน่อยดิไอ้หนูผี หนูผี เฮ้ยเอาหน่อยโอ้โหขอตัวแพงสักดอก ขอตัวแพงอีกสักดอกโยนเพราะโยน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 แล้ว มาขอวายเต็มจอได้ไหมขอวายเต็มจอได้ไหมอยากได้วายเต็มจออ่ะโอ้โห มา วายเต็มจอโอ้ยไม่เอาทัวโอ้โหจ่ายทัว มึงโอ้โหมึงไปอยู่กับบังเลยไอ้หนู ดูตัวแพงแบบนี้ไม่มาตัวแพงแบบนี้ไม่มาเวลาเข้าฟรีเกมอ่ะตัวแพงเสียกไม่มามาเสียกแต่ตัวถูกขายถั่วขายส้มนี่แหละไล่ไปอยู่กับไอ้บังนี่หมดเลยแหละทั้งไอ้หนูทั้งไอ้เสือคุณผู้ชมไอ้วัวไอ้คนนี่แพ็คคู่เลยคุณผู้ชมมาไล่ไปอยู่กับบังเลยนะมะ ไอ้หนูผี ได้ดู จ่ายอั่งเปาคุณผู้ชมดูโอ้ยพี่แกมา สักหน่อยดิ สักหน่อยโอ้โหเอาหน่อย ดู มาผมว่ามันต้องโยนอีกสักดอกนึงแหละ ผมว่ามันต้องโยนอีกสักดอกขอสักดอกหนึ่งได้ไหม ดอกเดียวโอ้โหใช่ไหม ดอกเดียวโอ้โหถุงใส่ส้มคุณผู้ชมมามันกลัวเราไม่มีอะไรใส่ส้มใส่ถั่วมันก็เลยให้ถุงมา ผมจริงแม่ให้เหรียญทองหนูมาแหละโอ้โหอยากได้เหรียญทองหนูเต็มจอ ขอแบบถ้าได้เต็มจอนี่พลิกสถานการณ์กลับมาได้เลยคุณผู้ชมนะ ลองดูมะ จัดให้ ไหนมะไว้สักตัวเนี้ยโยนหน่อยโยนหน่อย โอ้ไม่โยนเลยคุณผู้ชมมา เนี่ยขอโยนหน่อยได้ไหม วายมาคุณผู้ชมดูโอ้โหจ่ายถั่วนะ วายมึงต้องความจริงต้องมาจ่ายตัวมึงเอง อีก600คุณผู้ชมมา ดู จุดจบไม่น่าต่างจากไอ้วัวละดูลักษณะดูจากทรงละ เก็บทรงไม่ค่อยอยู่แล้วพักนี้คุณผู้ชมไอ้หนูนะมา ส้มเน่าคุณผู้ชมมาจัดมาให้ ว่าไง โยนสักดอกไหมลูกพ่อโยนส่งหน่อยโยนแบบโยนส่งท้ายอ่ะ แล้วแตกหมื่นเงี้ย ส้มคุณผู้ชมมา โยนหน่อยดิ ไม่โยนโอ้โหวายคุณผู้ชมมาว่าไงดอกนี้ ได้ส้มอยู่คุณผู้ชมมาดอกนี้ ถุงใส่ส้มโอเคคุณผู้ชมมา เห็นไหม ได้อยู่ จัดให้ดอกนี้ โอเคคุณผู้ชมหมดตกไปเข้ากับไอ้หนูผีคุณผู้ชมมาก็สำหรับใครนะครับชอบคลิปผมคุณผู้ชมฝากด้วยกันกดไลค์กดติดตามช่องผมนะกับช่อง Master Gaming V1 สำหรับวันนี้ขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนขอบคุณและสวัสดีครับ